อันนี้เราห่างหายจากโควิดมานานนะครับสนามบอลเพิ่งเปิดใช่ไหม
วันนี้ไม่มีแรงแน่นอนบอกเลยวันนี้วันนี้มีขาอ่อนขาอ่อน
กติกาวันนี้นะใครยิงลูกโทษเข้าก็ไม่ต้องโดนลงโทษแต่ถ้าใครยิงลูกโทษเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ
อ่า ไม่เข้าดิ
ไม่เข้า
ให้ลูกตาไหนปิดตาให้สำหรับยิงโทษแล้วเราก็จะปั่นจิ้งหรีดห้ารอบ
กันแล้วกันแล้ว กันแล้ว ไปเลยไป ไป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 
เตะเลยเตะเลย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ZJB Channel นะครับแต่วันนี้อยู่กับคนเดียวคือผมซีนั่นเองวันนี้ผมจะพาไปทำกิจกรรมเตะบอลหลังจากที่เขาคลายล็อกกันระดับหนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่คลายหมดเพื่อไม่ให้รอช้าไปเอาอุปกรณ์เลยดีกว่าไป ถุงเท้าแล้วก็กางเกงและขาดไม่ได้กับรองเท้าของเรา Let's go เดินทาง ถึงแล้วสนามฟุตบอลพาร์คอารีนากาญจนาภิเษกนะครับ เข้าสนามมาเลยไม่รอช้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าวเฮ้ยมาด้วยเหรอโอ้โหเจอคนรู้จักครับโอ้โหเจอเจพอดีเลยมาได้ไงเนี่ยอุตส่าห์นึกว่าจะมาคนเดียวละ
เดี๋ยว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  ก็นัดกันแล้วไงมาก็ต้องมา
อ๋อนัดด้วยเหรอ
อ๋อ
ป่ะเราเข้าสนามกันเลยดีกว่า อ้าวเจอคุณบอสด้วยคุณบอสมาด้วยเหรอครับ นึกว่าจะมาคนเดียวซะแล้วเราคุณบอสมาพามากับคุณแฟนด้วยนะครับ
ไม่ใช่แฟนค่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนรัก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  roommate roommate
อันนี้เราห่างหายจากโควิดมานานนะครับสนามบอลเพิ่งเปิดใช่ไหม
วันนี้ไม่มีแรงแน่นอนบอกเลยวันนี้วันนี้มีขาอ่อนขาอ่อนวันนี้มีลื่นล้มแน่นอนอ่าเดี๋ยวก่อนจะเข้าดูคลิปนะครับวันนี้เรามีกติกาอ่าวันนี้เราจะกลับมาเล่นบอลเราต้องต้องมีกติกากันหน่อยก็คือเราจะปิดตานะครับแล้วก็เตะลูกบอลได้เข้าลูกโทษนะอ่าดูว่าใครจะเป็นผู้แพ้เดี๋ยวเรามีบทลงโทษแน่นอน
กติกาวันนี้นะใครยิงลูกโทษเข้าก็ไม่ต้องโดนลงโทษแต่ถ้าใครยิงลูกโทษเข้าหรือไม่เข้าอ่ะ
อ่า ไม่เข้าดิ
ไม่เข้า
ให้ลูก
ถ้าไม่เข้าก็
ก็เดี๋ยวเราจะมีกติกาก็คือเดี๋ยวเราจะมีแมสปิดตาแมสปิดตาให้สำหรับยิงโทษแล้วเราก็จะปั่นจิ้งหรีดห้ารอบแล้วเราจะหาผู้ชนะเพียงคนเดียวคน
ห้ารอบพอเหรอ
เอาสิบรอบไปเลยสิบรอบไปเลย
สิบรอบสิบรอบนะปั่นจิ้งหรีดสิบรอบนะ
ปั่น จิ้งหรีดจิ้งหรีด
วิ่งวิ่งรอบสนาม
เดี๋ยวเราจะมีบทลงโทษอ่าแต่เราเราไม่รู้ว่าบทลงโทษจะอะไรดีค่อยคิดตอนนี้แต่ตอนนี้เราต้องมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเราจะปิดตาและยิงโทษเอาสองลูกพอสองลูกพอดูที่ใครจะโดนวันนี้
อ่ะสองลูกพอ โอเคไปเลย
เดี๋ยวให้ตรงไหน
อ่ะนี่คนแรกมาปึ๊บโอ้คนโหลไว้
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
บอกเลยคนแพ้เนี่ยโดนแน่บอกเลย
เฮ้ยปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
จะอ้วกแล้วเนี่ย
ห้าอีกนิดนึง
ไอ้เจมส์
หก
ไอ้เจมส์
ใกล้แล้วใกล้แล้วเจ็ดเออใกล้แล้วแปดแปดแล้วแปดแล้วเพื่อนแปดแล้วแปดแล้วเก้า เก้าแล้วเก้าแล้วเก้าแล้วสิบไปเลยไป ไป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 
พอที่ไหนอ่ะ
เอ้ยกี่โดนแล้วกี่โดนแล้วไปดังไปดังไปดังมาซ้ายมาซ้ายมาซ้าย ฟังเสียง
ไอ้เจมส์ไหนเนี่ย ตาเจมส์ต่อไปตาเจมส์ไปเจมส์หนึ่ง สอง สาม สี่มึงอย่าเร็วเกินดิห้า
โอ้ย
หก
โอ้ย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 
เจ็ด แปดเก้า สิบ เอาเจมส์เริ่มทางนี้ทางนี้อ่ะเริ่ม
เฮ้ยอย่าจับอย่าจับให้เขาเฮ้ยตะกี้กูมีฟังเสียงบอลนะเว้ยไม่ใบ้เลยเหรอ
เฮ้ยเอาถอยมาถอยมา
ขวาขวา
ถอยมาถอยมาขวาเตะเลยเตะเลยเตะเลย ไป ถอยแล้ว ไปเลยวิ่งเลย
หนึ่งสองสามสี่
เออเร็ว
เออทางซ้าย
เออท้ายเนี่ยเออเออเออ
นะครับหนึ่ง สอง
สาม
สี่ ห้า
หก
เจ็ด แปด เก้าเฮ้ยพี่ถึงว่ะสิบ
ไปดิไปเตะตรงเรื่องตรง
ฟังเสียง ฟังเสียงเออมาสั่งใช้ไปเลย
ไปไปดิ
ฟังเสียงพี่ให้บอกฟังเสียงมาดิ เออเออเอออ้วนอ้วน
เอาไม่เข้าไม่ได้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  จะบอกว่าตรงเมื่อกี้มันไกลเกิน
ไกลไป
มันไกลเกิน
ไม่พอสิบรอบ
วันนี้ก็ไม่วันนี้ก็ไม่โดนหรอกวันนี้ก็ไม่เข้าหรอกประตูหรอก
เกือบเข้าเมื่อกี้เกือบเข้า
โอ้มาเรา
ตอนนี้เราจะเหลือแค่ห้ารอบพอ
ตอนนี้ เราเราลดระยะมาเอา
ระยะแล้วก็ห้ารอบพอ
อ่ะเอาแรก
เหมือนเดิมมึงดิ
มามาเริ่มใหม่ วันบอกเลยพวกคุณแพ้แน่นอนบอกเลย
เริ่มรู้ลายแล้วใช่ไหมต้องเป็นยังไงใช่ไหม
ไม่รู้หรอกตอนเนี้ย
โอเคมาให้เหลือห้ารอบพอนะ
ห้ารอบนะ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่
อ่ะ
ห้า
วิธี x คูณ y คูณ slash เอ่อยกกำลังสองพาย r ยกกำลังสี่ตรงนี้แหละแน่นอน บอก
ข้างหลังข้างหลัง
บอกทางผม
มึงมึงไปทางผิดทาง
อ่ะอ่ะทางนี้
โอเคโอเคไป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 
พาย r ยกกำลังแปดยกกำลังสองพาย r ยกกำลังสี่
Oh no. Oh no.
สุดเลยเว้ย
จะถอยหลังไว้ทำไมวะ
เฮ้ยสุดๆยังรู้สึกยังไปบอลเออ
โอ้โหใกล้ขนาดนี้ยังไม่เข้า วันนี้หาผู้ชนะไม่ได้
เอาใกล้เคียงที่สุดเว้ย
เอาใกล้เคียง
เอ้ยตัวเองใกล้เคียงตัวเองไม่ได้เลยตัวเองใกล้เคียง
ใกล้เคียงสุดเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอวัดระยะก่อน
ให้โดนนะ วันให้โดนมา
ได้เลยครับ
ห้ารอบห้ารอบหนึ่ง สอง สาม
สี่อยากอยากแค่นี้
ห้า
เข้า
อ่ะอ่ะ อ่ะ ขวาหน่อยมือชีพขวาถอยมาถอยมาวิ่งเลยเออตรงนั้นแหละเจนตรงไปตรงไปอีกเจนตรงไปอีกตรงไปอีก
หลอกกูละ
ตรงไป
หลอกกูละมึงหลอกกูละ
ไปมึง อ่ะ เฮ้ยเอาโดนแล้วเอาโดนแล้วกูมึงเดินมาของกูก่อนเออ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 อ่ะ
เอาเอาโดนแล้วไม่ต้องบอกแล้ว
ตอนนี้คนสุดท้ายคนสุดท้ายละ
อะไรครับผม
ชี้ชะตาชี้ชะตา
สองสามสี่ห้า
อ่ะ
โรนัลโด
วิ่งเดียวตรง
โรนัลโดโรนัลโด มาแล้วไหม
นี่ตรงนี้
เออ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 
เอาไงเนี่ย
โอ้โหใกล้เคียงสุดว่ะ
สุดท้ายไม่มีใครชนะบอกเลยเกมนี้ไม่มีใครชนะถือว่าโมฆะกันแล้วกัน
แต่เราดูลูกใกล้เคียงสุด
อ่าลูกให้เคียงลูกใกล้เคียงผมรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา rerun ได้เรามา rerun ได้ใครใกล้เคียงสุดมา
เออ
rerun ได้ใครใกล้ใครใกล้เคียงสุด
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าว่าใครใกล้เคียงที่สุด ไอ้เจ๊ตรงไหนเนี่ย เออ
เอ อ
ไอ้สัตว์ออกไปไหน
เออเออเออวัด
เอ้ย เข้ามา
เอาไม่เข้าไม่ได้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  เอาละครับจบแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้นะก็ได้ผู้ชนะคนหนึ่งอ่ะให้ทายว่าใครผู้ชนะ
โอ้โหใครใครหัวเราะอยู่คนเดียว
ใครใกล้เคียงมั่นใจป่ะมั่นใจไหมพี่สี่พี่สี่ใกล้เคียงสุดผู้แพ้อย่างผู้แพ้อย่างเราก็ต้องยอมรับไป
หัวเราะอยู่คนเดียวอะไรของเขา ฮ่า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 ชนะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยผู้แพ้
อ่า อ่าตรงตรง
อ่ะแพ้อ่ะเดี๋ยวเราไปเตะกับเพื่อนๆในสนามกันต่อนะครับ
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับหมดสภาพอย่างเดียวกลับมาจากโควิดเตะบอลไม่ได้เตะเลยอ่ะผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เออฝาก
กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด
ฝากกด
เออ
คลิปต่อไป
ลิ้นพันหมดแล้วฝากกด subscribe พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิป
แบบแบบแบบ เออ
คลิปหน้าเรามีอะไรจะไปเซอร์ไพรส์คุณแชมป์สามร้อยนะครับแล้ว
ต่อไปจะมีอะไร
แล้วอย่าลืม
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามกันนะครับผมบ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบาย
สภาพนี้ไปแล้ว
นอนแล้ว